สวัสดีครับอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาทำธุระที่กรุงเทพนะครับได้มาพักที่บ้านญาตินะแล้วก็เห็นห้องน้ำที่บ้านญาติเนี่ยดูเล็กๆเรียบง่ายสะอาดสวยงามขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับก็เลยถือโอกาสถ่ายนำมาเสนอแนะนำขนาดของห้องน้ำให้ได้รับชมกัน เผื่อใครที่กำลังจะหาแบบของห้องน้ำนะครับเพื่อสร้างห้องน้ำที่บ้านอยู่เนี่ยคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับให้ได้เลือกพิจารณากันลองมาดูรายละเอียดต่างๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูขนาดความกว้างยาวสูงกัน ความสูงของห้องน้ำเนี่ยก็2เมตร50เซนติเมตร ความกว้างนะครับ ก็1เมตร20เซนติเมตรนะครับความยาว2เมตร50เซนติเมตร ห้องน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนนะครับคือโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง มาดูขนาดของโซนเปียกกันหรือว่าเป็นโซนอาบน้ำนั่นเองนะครับขนาดความกว้างก็ประมาณ1เมตรนะครับความยาวเนี่ย1เมตร20เซนติเมตร ความสูงก็2เมตร50เซนติเมตรเหมือนเดิม ในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับก็ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันกันเลยทั้งก๊อกน้ำด้านล่างชุดฝักบัวที่วางสบู่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ชั้นวางสิ่งของอาบน้ำต่างๆแบบเข้ามุมนะครับ ในส่วนที่กั้นห้องน้ำนะครับก็จะใช้กระจกเนี่ยความหนา5มิลลิเมตรนะครับเป็นแนวกั้น ช่วงประตูกระจกนะครับมาด้านเปิดปิดเนี่ยขนาดกว้างเนี่ย80เซนติเมตรแล้วก็สูง2เมตรในส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของโซนแห้งนะครับ ด้านผนังห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนขาวนวลรอบห้องน้ำเลย ด้านบนด้านหนึ่งนะครับของห้องน้ำก็จะติด ช่องกระจกนะครับส่วนด้านตรงข้ามก็ติดช่องระบายอากาศแบบเปิดปิดได้ ภายในห้องน้ำนะครับดูสว่างเย็นตาดีมากเลยแล้วในส่วนของ ห้องอาบน้ำเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบลายไม้สีอ่อนนะครับกับ ส่วนฝาผนังด้านกว้างด้านหนึ่งนะครับของห้องน้ำปูไปจนถึงด้านบนเลยนะครับแล้วก็พื้นห้องน้ำส่วนแห้งนะครับปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบ สีเทาอ่อนนะครับส่วนโซนแห้งเนี่ยการวางอุปกรณ์ก็จะวางชักโครกนะครับใกล้ประตูกระจก ติดที่ใส่กระดาษทิชชู่ก๊อกน้ำฉีดชำระแล้วก็ด้านริมห้องนะครับผมติดกันเนี่ยก็ติดอ่างล้างหน้านะครับสูงจากพื้นก็ประมาณสัก75เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยติดตู้เก็บสิ่งของนะครับบานเปิดปิด ตู้นะครับติดกระจกแล้วก็ที่ด้านริมนะครับติดกันก็ติดที่วางของเล็กๆอีกชุดหนึ่งนะครับโทนสีอุปกรณ์นะครับของตัวห้องเนี่ยก็จะใช้ในโทนสีขาวเป็นหลักนะครับซึ่งก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูสว่างแล้วก็สะอาดตาดี ประตูห้องน้ำนะครับใช้ประตู PVC สีขาวนะครับติดตั้งริมห้องตรงข้ามกับอ่างล้างหน้า ส่วนผนัง ใกล้กับประตูเนี่ยติดราวสเตนเลสนะครับไว้แขวนพวกผ้าเช็ดตัวหรือผ้าต่างๆนะครับ สูงจากพื้นก็ประมาณ1เมตร70เซนติเมตรนะครับด้านบนเพดานเนี่ยติดไฟดาวไลท์2ดวง รายละเอียดโดยรวมของห้องน้ำก็จะประมาณเท่านี้นะครับก็เป็น แบบห้องน้ำอีกแบบหนึ่งครับที่ดูสะอาดตาสว่างเรียบง่ายนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็มีขนาด ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับซึ่งบางคนจะทำห้องน้ำนะครับแต่ว่ามีพื้นที่จำกัดไม่เยอะนะครับก็ลองเอาแบบห้องน้ำในคลิปนี้ไปพิจารณา เป็นอีกแบบแนวทางเลือกก็ได้นะครับผมก็เลยนำมาเสนอให้ได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ